สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับบางเบิร์ดอีกแล้วเนาะวันนี้บางเบิร์ดก็จะมาแนะนำทางด้านฟังก์ชันต่างๆของตัวเครื่องที่มีเช่นพวก อัตรา refresh rate หน้าจอนะครับผม ไอ อาร์ remote นะครับการขยายแรมนะครับผมเบื้องต้นประมาณสามอย่างนี้เนาะที่จะมาแนะนำในวันนี้ หนึ่งนะครับในการขยายขยายแรมนะครับ ก็ทุกคนสามารถเข้ามาได้ที่ตั้งค่านะครับการที่เรามาเข้ามาที่ตั้งค่าปุ๊บเราเลื่อนลงมาด้านล่างจะเจอคำว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ ทุกคนก็จะเห็นคำว่าแรม นี่ในการขยายแรมนะครับเราจะไปดึงรอมมาเป็นแรมตัวเครื่องมีแรมมาให้เรียบร้อยแล้วคือสิบสองจิกนะครับแต่ว่าเราสามารถเพิ่มได้สูงสุดคือยี่สิบสี่จิกโดยการไปดึงรอมมาใช้งาน เนาะก็จะทำให้เราเปิดแอปพลิเคชันหลายๆแอปได้พร้อมๆกันนะครับ นี่คือข้อดีของการขยายแรมอ่าสำหรับเพื่อนๆก็กดอย่าลืมรี restart เครื่องหนึ่งรอบด้วยนะ โอเคแล้วก็ฟังก์ชันที่สองที่จะแนะนำคือ ไอ อาร์ remote อ่านี่มาใหม่ ไอ อาร์ remote คืออะไร ไอ อาร์ remote คือเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เรา control แอร์ทีวีพัดลมหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติแบบนี้เราก็ควบคุมได้ โปรเจคเตอร์หลอดไฟอย่างเงี้ยเราสามารถ control ได้หมดเลย แทบจะมีทุกแบรนด์ในโลกแต่ในประเทศไทยมีทุกแบรนด์แน่นอนนะครับเราสามารถ control แอร์ได้เลยโดยผ่านโทรศัพท์เครื่องเดียว ทุกคนไม่ต้องลุกไปหยิบแอร์รีโมทแอร์ให้เสียเวลาแล้วต่อไปนี้เนาะ โอเคครับก็คือเราสามารถกดเพิ่มที่ตรงนี้นะครับถ้าเป็น ทีวีเราก็เลือกรุ่นถ้าเป็น แอล จี เราก็เลือก แอล จี เราก็กดใช่อย่างเงี้ยนะครับ ไอ้คำว่ารีโมทหนึ่งก็คือเราลองกดเพิ่มเสียงดูถ้าที่ทีวีเสียงขึ้นเรากดได้แต่ถ้าไม่ได้เรากดว่าไม่ได้ลองใหม่แล้วก็ลองกดเพิ่มดูแต่ถ้าทีนี้ปุ๊บทีวีของเรามีมีเสียงเพิ่มขึ้นให้เรากดคำว่าได้ครับเท่ากับทีวีอ่ะจะล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเราสามารถ control ทีวีได้แล้วปรับเสียงเปลี่ยนช่องเมนูต่างๆเราสามารถทำได้เหมือนรีโมทเลย อ่า นะครับผม ส่วนฟังก์ชันที่สามคือการ refresh rate หน้าจอ เนาะ refresh rate หน้าจอที่อยากจะแนะนำทุกคนก็คือบางคนบอกว่าเอ้ยจอมันผมไม่เหมือนลื่นเหมือนตัวที่ผมทดลองใช้งานเลยให้ทุกคนเข้ามาที่จอแสดงผลและความสว่างนะครับให้ทุกคนเลื่อนลงมาคำว่าอัตราการ refresh rate หน้าจอ โดยหลักแล้วจะแนะนำให้เลือกอัตโนมัตินะครับ ในบางแอปพลิเคชันทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าบางแอปมันรองรับแค่หกสิบเฟรมเก้าสิบเฟรมเราไปเปิดหนึ่งร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยเราไปเปิดหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือยิ่งกินแบตแบตหมดไว เกินความจำเป็น แต่ถ้าสำหรับคนที่คิดว่าฉันต้องการจะลื่นตลอดเวลา ฉันไม่สนใจว่าแอปพลิเคชันนี้จะได้ หกสิบ หรือ เก้าสิบ และฉันไม่ได้สนใจว่าแบตมันจะหมดไว เพราะว่าตัวเครื่องให้รองรับชาร์จไวมาตั้ง หกสิบเจ็ด วัตต์ สามสิบห้า นาทีถึง สี่สิบเจ็ด นาทีก็เต็ม หนึ่งร้อย แล้ว คือแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว ก็เปิดสูงสุดไปเลยครับ แต่ว่าในการเปิดสูงสุดณวันนี้เราสามารถปรับแต่งได้ เห็นไหม บางแอปพลิเคชันรองรับแค่ เก้าสิบ เอ ไอ อัจฉริยะเขาก็จะคอยปรับได้แค่ เก้าสิบ บางแอปพลิเคชันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ให้อัตโนมัติ ซึ่งฟังก์ชันนี้ถือว่าดีมาก เพิ่งเข้ามาใหม่ใน Oppo เนาะ บางแอปอย่างเงี้ย อย่าง Google Map เงี้ย มันรองรับแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เราจะไปเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เพื่อ ใช่ไหมครับ ก็กินแบตเปล่าๆ บางคนก็แบบไม่เข้าใจอะเนาะในการกินแบต คือมือถือครับ การที่เขามา test ให้ลูกค้าดู อันนี้ผมจะมาพูดเรื่องประหยัดแบตแล้วนะ เรื่องแบตนะเนาะ การอัตราการสิ้นเปลืองของแบต คนที่เขาเอามาโชว์ลูกค้า เขาเปิดคลิปอะ คือเปิดเครื่องมามีแค่คลิปแล้วเปิดลองเลย มันดูได้อยู่แล้วครับ แปด ชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมง หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ในการใช้งานจริง เรามี TikTok ที่ auto run อยู่ Face auto run ไอ จี Lazada คือเรามีทุกอย่างที่ run ไว้หมดเลย เราไม่ได้เปิดเข้าไปในแอป แต่แอปก็ใช้งานอยู่ เข้าใจไหมครับ เราไม่ได้เปิดแอปนะ แต่เราโหลดไว้แล้ว ล็อกอินไว้แล้ว เน็ตใช้งานอยู่ มีคนสามารถโทรเข้าหาเราได้ตลอดเวลาเท่ากับเครื่องเนี้ยทำงานตลอดเวลา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่เกิน ห้า ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมง มันเป็นไปไม่ได้ครับ และการเปิดไฟหน้าจอก็สำคัญ บางคนเปิดสุดก็เท่ากับเต็มเปี้ยเลย บางคนเปิด เปิดไฟออโต้ก็ช่วยขึ้นมาได้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แต่สำหรับบางคนเขาไม่ได้สนใจครับ เพราะว่าตัวเครื่องมันชาร์จไวขนาดนี้ เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกป่ะ โอเคครับผมก็อาจจะเป็นข้อมูลเล็กน้อยที่มาแนะนำเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนนะครับ ก็ลองลองเอาไปใช้ดูนะ ใครอยากจะทำตามก็ทำก็ลองดู ก็เป็นฟังก์ชันดีๆ ที่เขามีกันมานานแล้ว แล้วเขาก็รู้กันมานานแล้วว่าทำไมมันถึงกินแบต หรือว่าในการใช้งานขยายแรมมีไว้ทำไมอย่างเงี้ย บางคนไม่รู้ก็บอกคนที่ไม่รู้ คนที่รู้แล้วก็ ก็ ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็แล้วแต่ นะครับผม โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาแนะนำก็จะมาโพสต์ลงนะ คนกดติดตามไว้ด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากจะสอบถามเรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้เลย เดี๋ยวมาตอบให้นะครับผม